คลิปนี้พี่โอพาเพื่อนๆมาสุขกับการกินด้วยกันที่ร้าน ShabuBaru สาขา The Circle ราชพฤกษ์ วันนี้มาตั้งแต่ร้านเปิดเลยค่ะ ร้านเปิด สิบเอ็ดโมง ที่ร้านจะเป็นชาบูแบบหม้อส่วนตัว มีทั้งชาบูชาบูและก็สุกี้ให้เราเลือก พี่โอสั่งแบบชาบู อาหารจะมีทั้งแบบเป็นเซตและ à la carte ถ้าเราสั่งแบบเป็นเซตเนี่ยจะมีน้ำเปล่าและของหวานให้ด้วย ร้านสะอาดมากเสิร์ฟเร็วด้วย ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือสันคอหมูสดมากค่ะ แล่มาบาง เสิร์ฟมาพร้อมกับชุดผักและน้ำจิ้ม ในเซตเราเลือกได้ว่าจะเอาวุ้นเส้นญี่ปุ่นหรือว่าข้าวญี่ปุ่น และถ้าดูเมนูแล้วอยากจะสั่งอย่างอื่นเพิ่มเติม ก็สามารถสั่งเพิ่มได้ค่ะ ลูกชิ้นอูด้งพวกนี้ก็สั่งเพิ่มได้เลยนะคะ ชุดผักของเขาก็มีหลายอย่างแล้วก็สดมากๆเลยค่ะ น้ำจิ้มจะมีสองแบบที่ให้มาก็คือน้ำจิ้มงาและก็น้ำจิ้มพอนสึ เราอยากจะเติมอะไรเพิ่มเติมก็ตามใจชอบเลย ที่ร้านนี้พี่บอกว่าน้ำจิ้มอร่อยมาก ได้กินผักเยอะด้วย น้ำเดือดๆใส่หมูลงไปไม่ต้องนานนะคะ พอสุกก็ตักขึ้นไปเลย ตักมาร้อนๆแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มอร่อยมากๆเลยค่ะ ภายในร้านก็บรรยากาศสบายๆ ร้านสวยสบายตาพนักงานบริการดีมาก หนึ่งเซตอิ่มกำลังดีเลยค่ะ กินเสร็จตามด้วยของหวานมีสองอย่างให้เลือกนะคะ ก็คือโยเกิร์ตฮันนี่แล้วก็บ๊วยปั่น ส่วนตัวพี่โอชิมมาแล้วทั้งสองอย่างชอบบ๊วยปั่นมากๆเลย แต่ถ้าใครอยากกินโยเกิร์ตน้ำผึ้งก็อร่อยไปอีกแบบค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยว The Circle พี่โอแนะนำเลยนะคะ ร้านนี้ ShabuBaru สุขกับการกินฟินกับ ShabuBaru ที่ The Circle ราชพฤกษ์สวัสดีค่ะ